นาย ณภัทรเผยเพิ่งไปทำสิ่งนี้มาหลังสารภาพชอบใบเฟิร์น เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ทั้งวงการหลังถูกเชียร์มานานหลังจากที่พระเอกชื่อดัง นาย ณภัทรประกาศออกสื่อยอมรับว่าตนนั้นโทรไปสารภาพรัก บอกชอบนางเอกสุดฮอตใบเฟิร์นพิมชนก เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง และแฟนคลับต่างกรี๊ดกร๊าดเขาบอกชอบกันแล้ว และยังคงรอสาวใบเฟิร์นออกมาเปิดใจว่าจะอย่างไรต่อไป ล่าสุดหนุ่มนายโพสต์สตอรี่อินสตาแกรมเผยกิจกรรมที่ตนทำหลังสารภาพบอกชอบใบเฟิร์น นั่นคือการเดินหน้าสร้างบุญนั่งวิปัสสนากรรมฐาน โดยบอกว่าเพิ่งออกนั่งวิปัสสนากรรมฐาน1ชั่วโมงเสร็จ ขอน้อมนำความรักความเมตตาความปรารถนาดี และมิตรไมตรีให้ทุกคนหลุดพ้นจากบ่วงทุกข์ทั้งปวง และพบเจอแต่ความสุขที่แท้จริงนะครับ ยังไงก็ขออนุโมทนาบุญมาณที่นี้ด้วยนะคะ